มาอัปเดตข่าวกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าทุ่มสุดตัวจริงๆ ให้กับซีรีส์เรื่องนี้
เรื่องอะไรคะ
SHADOW นะคะเงาล่าตายนะคะ part 2นั่นเองเขาบอกว่าเป็น
ว้าว โอ้โห อืม
part ที่โหหลายปมหลายเรื่องถูกเฉลยนะคะแล้วก็จะมาเล่าแบบว่าเรื่องราวของปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับสิงโตก็ต้องบอกว่าทำงานเยอะเหมือนกัน
โอ้โห จริง
นะคะแล้วมีเป้าหมายตั้งเป้าไหมว่าปีหน้าจะไปยังไงต่อ
อืม
จะเห็นบทบาทไหน character ไหนพิเศษเพิ่มเติมอีกไหมเดี๋ยวไปฟังจากสิงโตค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคิดว่า part สองน่ะน่า จะเฉลยปมทุกๆอย่างที่ทุกคนอยากรู้แล้วแหละ แล้วก็ทุกคนก็คงน่าจะเห็นแดนใน มุมอื่นๆบ้าง อาจจะออกมา น้อยลงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าแดนยังไงก็ยังเป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก แต่ว่า ทุกคนก็น่าจะได้รู้แล้วแหละว่าเงาแล้วจริงๆคืออะไร สนุกตรงที่ได้เล่นกับจินตนาการค่อนข้างเยอะครับ แทบจะตลอด ทุกซีนที่มีเงาเลย เพราะว่าตอนแรกเงาเนี่ยอย่างที่เห็นคือมันเป็น CG หมดเลย หลาย ๆ อย่างมันก็ถูกออกแบบด้วยการกำกับของพี่อาร์กับพี่ตัง คือเราต้องคุยกันเยอะมากว่า ยังไงนะพี่คือแดนมันต้องเห็นเป็นแบบไหนนะพี่คือแบบเหมือนต้องคุยกันตลอดเวลาว่าสิ่งที่แดนเห็นสิ่งที่บุ้มกับเห็นสิ่งที่เราเห็นน่ะมันจะต้องตรงกัน นั่นเลยยากตรงนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใช้เวลาเวิร์กช็อป จะว่านานก็ไม่นานจะว่าสั้นก็ไม่สั้น แต่ว่าแต่ละเวิร์กช็อปที่ใช้คือหนักหนาสาหัสมากพอสมควรครับ ก็คือเวิร์กช็อป ตั้งแต่ประมาณบ่ายถึงประมาณ6 โมงเย็นแล้วทุกวันนั้นที่เวิร์กช็อปก็คือจะหมดแรงไปเลยแบบ หมดแรงจริงกลับบ้านไปบางทีปวดหัวเลย มันลง background ตัวละครหนึ่ง background ตัวละครเสร็จปุ๊บก็มาลงเรื่อง emotional ของตัวละคร เพราะว่าเราไม่ได้เล่นแดนใน part เด็กถูกไหมครับ แต่ว่าแดนใน part เด็กเนี่ยรับบทค่อนข้างหนักหนาสาหัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ต่อให้เราไม่ได้เล่นใน part เด็ก แต่เราก็ต้องมีความรู้สึกใน part เด็กเก็บมาใช้เป็นแดนใน part ปัจจุบัน มันก็เลยต้องไปรู้ตรงนั้นด้วยงั้นมันก็ ถามว่าชอบไหมชอบนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีเวลาพักในแต่ละเรื่องเหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า รับซีรีส์ดราม่าแล้ว หรือว่าตึงเครียดแล้ว ก็อยากได้ซีรีส์เบาสมองต่ออะไรประมาณนั้น ถามว่าเติบโตขึ้นไหมในเรื่องของประสบการณ์มันทุกครั้งที่เราแสดงซีรีส์หรือว่ารับงานสักเรื่องหนึ่งมันทำให้เราเติบโตขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่า จากการรับงานของสิงห์ก็พยายามให้ character มันแตกต่างกัน เพื่อที่จะเล่นอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น มันจะได้แบบ scope ในประสบการณ์เราจะได้กว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องมันทำให้เราเติบโตอยู่แล้ว ทุกวันนี้ยังอยากเล่นเป็นตัวร้ายอยู่นะครับ <laughs> ตัวร้ายไม่ มันจะมีตัวร้ายที่เราแบบเกลียดไม่ลงอ่ะ อันนี้คือแบบ ที่สุดละของผม ผมเคยเห็นซีรีส์เกาหลีที่มีตัวร้ายที่แบบเราเห็น background ตัวละครมา เราเห็นการเติบโตของตัวละครมากว่าที่เขาจะร้ายอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเกลียดเขาไม่ลงอ่ะ ผมชอบตัวร้ายแบบนั้นมากเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูอีกทีว่าต่อให้ได้มาก็ต้องบทก็ต้องส่งเขาจริง ๆ เป็นปีที่ เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไปหนักเรื่องการทำบ้านมากกว่าเหมือนกับว่าวุ่นวายกันเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับผมส่วนงานก็ส่วนใหญ่ก็จะมีงานพวกถ่ายทำซีรีส์ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถ่ายอยู่สนุกตรงที่ได้ท้าทายตัวเองเยอะเหมือนกันแค่ SHADOW นี่ก็ ช่วงถ่ายนี่ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละ location ที่ไปถ่ายก็คือป่าบ้างละ ถ้าสังเกตดีๆมีหมดเลยนะครับ ตึกสูงใต้น้ำในป่าเขา มีหมดเลยครับใช่แล้วก็ ชอบตรงที่ เหมือน มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงและผู้กำกับที่เราไม่เคยร่วมงานด้วย แล้วเหมือนกับว่า มันเหมือนกับ การเปลี่ยนที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วมันต้องแบบปรับตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่เคยคิดว่าการแสดงเราแบบดีอยู่แล้วเพราะว่า ดีของเราในมุมมองที่เราเห็นกับดีของมุมมองคนอื่นมันไม่เท่ากันเหมือนเราต้องปรับตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่นะคะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาก็เป็นหนึ่งคนที่ก็ถือว่าจะหมดพลังไปกับซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะเพราะว่าต้องทุ่มสุดตัวเหมือนกัน
ใช่ ค่ะนะคะ
เออค่ะ
มาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องไบรท์นะคะพีรพงษ์ happy มากตอนนี้เขามีซีรีส์กับMONOต้อง2 เรื่องโอ้โหฮอตมากๆเลยเรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตที่สุดนะคะตอนนี้นะคะบอกเลยนะคะเรื่องแรกนะคะ
อ่า โอ้
Moon Girl นะคะ
เออ
เดทที่วัดนัดที่ศาลเจ้าโอ้ยชื่อดีปะ
อุ้ย ชอบอันนี้
ชื่อดีเขาบอกว่าเป็นแบบว่าแนว
ชอบอันนี้ ค่ะ
romantic comedy นะคะเล่นกับน้องไมค์
อืม ค่ะ
ละพัดอะไรนะ
แล้วพัชรันเหรอ
ละพัสรันคือเขาจะมีแบบว่ามุกโบ๊ะบะตลกตลกนะคะเขาก็บอกว่าจะให้อ่ะพี่ไมค์เป็นคนช่วย
เออ อ่า
train ให้
เออ
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะนี่เขาบอกว่าเรื่องนี้ค่ะย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายเรื่องนี้เล่น้กับเคนภูมิภูมิแล้วก็พี่กรีน
ค่ะ โอ อ่า อืม
AF นะคะเขาบอกว่าเป็นแอคชั่นดราม่าเขาบอก2เรื่องเนี่ย2
อ่า
character แตกต่างกันนะคะเขาต้องทำการบ้านหนักรวมถึงพูดถึงนะคะแบบว่าซิงเกิลเขาเพลงฝันดีเขาบ่อกว่าได้ไปใส่ในซีรีส์หอมกลิ่นความรักด้วยหลายคีนก็บอกว่าเพราะมากแล้วก็รอซิงเกิล2จะออกเมื่อไหร่เดี๋ยวไปฟังน้องไบรท์กันเลยค่ะ
ค่ะ นี อุ้ยด ค่ะ
ปีนี้ไบร์ทได้มาร่วมงานกับทางMONOนะครับก็จริงๆโปรเจกต์ของMONOก็มีทั้ง 24 เรื่องเลยแต่ของไบร์ทก็ได้เข้ามาร่วมงานได้2เรื่องครับผมก็จะมีเรื่อง Moo Girl ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ The Fish ครับผมของเรื่องนี้ character ค่อนข้างต่างกันมากเลยใช่ครับก็อย่าง Moo Girl เนี่ยก็จะได้กับพี่มายเดอะบีจีมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น romantic comedy หน่อยเกี่ยวกับแบบพาไปมูพาแบบพี่มายเขาไปมูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ครับก็จะเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กคอยจิกกัดกันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเราก็ ไปคอยช่วยเขาอะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่ผลสุดท้ายยังไงก็ต้องไปคอยติดตามชมครับผมส่วนเรื่อง The Fish ก็จะร่วมงานกับพี่เคนภูมิภูมิครับแล้วก็พี่หลินครับผมใช่ก็จะเป็นตัวที่ดัดแปลงมาจากนิยายด้วย ใช่ครับใช่ครับอันนี้จะเป็นแอคชั่นดราม่าแฟนตาซีครับก็น่าจะค่อนข้างหนักประมาณหนึ่งเลยครับยังไม่เคยเลยครับทั้งสองอย่างคือแบบทั้ง comedy แล้วก็ทั้งแอคชั่นนี่ยังไม่เคยแบบขนาดนี้เลยครับใช่ครับตอนแรกก็ขอไปดูก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบก็เป็นอีกหนึ่ง หมายความว่าเป็นอีกสองงานที่เราไม่เคยทำด้วยแล้วเราแบบอยากจะลองทำด้วยอย่างที่เคยบอกไปแบบอย่าง comedy อย่างเงี้ยเราก็อยากลองเล่นหรือแอคชั่นเราก็เคยบอกว่าเราอยากลองเล่นก็ปีนี้ก็ได้ทำแบบปีหน้าก็ปี 2024 เนี่ยก็ได้ทำสมใจครับไม่คิดว่ายากทั้งสองอันเลยครับใช่ใช่ครับแต่ว่าแบบอาจจะยากคนละแบบคนละสไตล์แบบอย่างเรื่อง มูเกิลเนี่ยครับก็ romantic comedy ก็ต้องมีความแบบโบ๊ะบ้านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องไปรอดูว่าแบบ มันจะโบ๊ะบ้ายังไงอาจจะให้พี่ไม้ช่วยสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยครับส่วนเรื่อง The Fridge นี่ก็ น่าจะแบบเข้มข้นมากๆเหมือนกันครับก็ต้องทำการบ้านหนักทั้งสองเรื่องเลยครับ คิดว่าต้องไปกองบ่อยๆไปเล่นกับพวกพี่เขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า รู้จังหวะรู้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างพี่โจเขาก็น่าจะมีแบบให้มุกให้ improvise ในบทอะไรอย่างงี้มาบ้างคิดว่านะครับ ครับก็ยังคงโปรโมทเพลงอยู่นะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับเพลงฝันดีครับผมก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของไบร์ทนะครับก็สามารถติดตามได้ทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ จะมีที่เหลือ on air อยู่ทางช่อง3นะครับชื่อเรื่องว่า ปิ่นอนงค์ครับผมก็น่าจะได้ดูช่วง คิดว่าต้นปีหรือกลางกลางปีหน้าครับแล้วก็จะมีผลงานอีกนิดๆหน่อยๆแต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้ครับครับผมก็ฝากไปฟังด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็ในฐานะศิลปินเราก็คิดว่ายังไม่ได้เป็นศิลปินขนาดนั้นเรารู้สึกว่า เราได้โอกาสเหมือนแบบทางพี่แพรผู้จัดการอย่างเงี้ยเขาว่าน่าจะเรามีเพลงสักเพลงนะหรืออะไรเงี้ยแบบสามารถเอาไปประกอบในซีรีส์หอมกลิ่นในตอนสุดท้ายหรือว่า special EP ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเลยไปคุยกับทางพี่ตีพี่บอสผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้พี่แอมมาช่วยแต่งด้วยใช่ครับก็หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังแล้วหรือว่ายังไม่ได้ฟังก็สามารถไปฟังได้แล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบครับผม เอาจริงๆเป็นการร้องเพลงเป็นสิ่งที่แบบไบร์ทไม่ค่อยมั่นใจเลยครับก็แบบ มันก็ ถามว่าชอบไหมก็โอเคครับก็ดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับแล้วก็ หลายๆคนก็ชอบมาถามว่าเอ้ยจะมีซิงเกิลใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไบร์ทก็ต้องบอกว่าต้องขอดูกระแสตอนแรกก่อนหรือว่าดูโอกาสที่จะได้เข้ามาก่อนครับหรือแบบอะไรเงี้ยก็ต้องดูในอนาคตว่าเป็นยังไง
เก่งไหมล่ะ
เก่งมากเลยนะ
โอ้เล่นละครก็เยอะไหนจะร้องเพลงแต่งเพลงอุ้ยเยอะแยะมากมายนะคะเราเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเกิดทำงานไม่ไหวก็โยนมาทางนี้บ้างก็ได้นะ
โอ้ จริง ค่ะ <laughs> เราเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ขอกันเลย
เอาเนาะเอาต้องขออย่างนี้เลยนะคะติดตามทุกๆผลงานด้วยละกันคุณผู้ชม
ขอกันเลย ค่ะ